ครับสวัสดีครับผมตะ Diary Variety นะผมวันนี้ก็ Happy Valentine Day นี่นะผมเราก็ไปบริจาคเลือดมานะครับผม ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 24 นะครับผมก็คือเท่ากับอายุ เราเลยนะผมก็ตอนนี้ก็ได้ค่าเฉลี่ยแล้วนะคือเฉลี่ยว่าปีหนึ่งเราบริจาคหนึ่งครั้งตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ยเราทำได้ค่าเฉลี่ยแล้วปีละครั้ง แล้วก็ความจริงเราอะตัดคลิปเสร็จแล้วว่าวันนี้เราก็ไปหาที่ตัดคลิปไปบ้านพี่ แต่ว่า ตอนนั้นเราไม่ได้ดูแบตแล้วเขาไม่ได้กด save ด้วย render อยู่ดีมันดับ แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ สุดท้าย everything gone หายไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะนั่งตัดใหม่นะ ก็เดี๋ยวจะลงพร้อมกันเลยทั้ง Diary Variety แล้วก็ Diary Video นะ ก็คลิปหลักๆนะ ก็ไปดูได้ที่ Diary Video นะ ส่วนนี้ก็เป็นการบันทึกประจำวันนะครับผมก็ วันวาเลนไทน์ก็เป็นวันแห่งความรักนะใช่ปะให้ดูจากประวัตินะ ของเซนส์ อะไรจำไม่ได้เหมือนกันนะ แต่รู้ว่าเป็นของทางศาสนาคริสต์นะก็เป็นวันที่แสดงความรักอีกวันหนึ่ง ก็วันนี้ก็เป็นการแสดงความรักก็คือความรักที่เกิดจากการให้นะผม มีเงินมากก็ให้เงิน มีอะไรก็ให้มากนี่เรา มีเลือดนะ เราก็ต้องให้เลือด ใช่ เพราะว่า มันก็คือการให้อะมันแล้วแต่คนเนาะเราก็เลยอยากบริจาค ในวันนี้พอดี ก็ ขอให้เลือดของเรานะได้นำไปใช้นะ ก็หวังว่าเราจะทำลายสถิติ ไม่ใช่ดิสถิติที่เราตั้งไว้แล้วกัน อยากให้ได้เกิน100ครั้งนะ ก็คือที่เขามีสูงสุดที่แบบว่า อะไรนะ ที่แบบในใบนะที่เขามีเข็มอะไรนะ108ครั้งนะ เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าเราจะทำได้จะมีชีวิตอยู่ถึง108ครั้งแล้วเราจะทำถ้าเราทำได้เราจะทำได้ภายในอายุเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ก็สำหรับวันนี้ตะ Diary Variety ขอให้คนที่มีคู่ Happy Valentine คนไม่มีก็ Happy Valentine Same the same ก็ตะ Diary Variety สวัสดีครับ